สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาจนจบให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้คลิปนี้เชื่อว่าตอนนี้นะตอนนี้เลยเนาะคนหันไปดูลมหายใจแห่งภาคพื้นเอเชียใช่ไหมคุณกงยูกันหมดเลยแน่เลยเนี่ยโหขึ้นติดเทรนด์ไทยแลนด์เลยนะเรียกได้ว่าเองไปดูเลยน่ารักน่ารักก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าโอ้โหโลตัสนี่ใช้ได้เลยเนาะดึงคงคุณกงยูมาไทยได้อะไม่ค่อยเห็นคุณกงยูรับงานอะไรอย่างเนี้ยนะเราเรียกได้ว่าเรียกเสียงกรี๊ดหลายคนก็คือคุณกงยูก็จะเลือกรับงานเนอะไม่ได้รับงานบ่อยๆใช่ไหมแต่รับออกมาทีก็แบบระเบิดระเบ้อทุกครั้งไปคราวนี้หายไปนานมาพอกลับมาแล้วแบบหลายคนบอกว่าเอออยากจะลองไปรับคุณกงยูดูบ้างดูว่าระดับซุปตาจริงๆอ่ะการไปแบบมาไทยมารายการต้อนรับการอะไรของเขาเป็นยังไงถ่ายรูปถ่ายคลิปกันออกมาใครได้ดูบ้างคะ
ว่าอ่า love you นะคะ L O V E ค่ะ
พี่
แล้วก็อยากจะบอกว่าอยู่เป็นโสดเหมือนด้วยกันไปนานๆนะคะ
<laughs> 아, 네, 뭐 아직 아직은 저도 생각이 없어서.
ผมก็ไม่ได้คิดเหมือนกันนะคะ ใช่ครับ
근데 뭐
ก็
안 할 거라고 장담은 못 하겠고.
แต่ผมรับปากร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะครับว่าจะอยู่โสดแบบนี้ตลอดไป
왜냐면 다 아시겠지만 사람 일은 모르는 거니까.
เพราะเราชีวิตเราคนเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต
ค่ะ ใช่
คือที่สัมผัสได้เลยคือยิ่งสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งโน้มต่ำลงมาเข้าใจความหมายมะคือคุณกงยูเนี่ยเขาดังแบบโอ้โหระเบิดระเบ้อไปทั่วเอเชียใช่ป่ะแต่เขากลับดูนอบน้อมสุภาพแล้วก็หลายคนบอกน่ารักมากคือแบบเฟเลียดูรู้เลยอ่ะคุณกงยูก็ได้เป็นชื่ออีกคนหนึ่งว่าว่าแบบเป็นคนที่ introvert เหมือนกันใช่ไหมจากที่เคยดูสัมภาษณ์ก็คือไม่ค่อยออกงานอะไรอย่างนี้ล่ะนะถ้าเทียบกับคุณอีดงอุกคุณอีดงอุกยังจะออกงานเยอะกว่าเนอะแต่คุณกงยูคือเราก็ชอบอยู่บ้านนะก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ซุปตาตัวจริงอะค่ะไม่มีอะไรก็ชอบอยู่บ้านออกกำลังกายตกปลาอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยใช่ไหมแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือดูบุคลิกก็คือนิ่งๆอย่างนี้ละค่ะแล้วก็โอ้โหได้ใจแฟนๆแล้วก็แต่งตัวเนี้ยน่ารักใครไปตามดูก็คงจะเห็นนะเนอะน่ารักแล้วก็ยิ่งสูงยิ่งต้องโน้มตัวลงมาอืมแล้วคนจะรักมากนะแล้วคุณกงยูไม่เคยมีข่าวคราวอะไรเสียหายเลยนะอ่ะพูดถึงคุณกงยูไปซะหลายนาทีเนาะก็ คือเราดูแล้วเรามาย้อนของเราเองได้ไงเพื่อปรับพัฒนาอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ คือยิ่งสูงต้องยิ่งโน้มตัวลงมาอะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้นแล้วมันจะกินใจฐานแฟนคลับได้อีกนานแบบว่าให้มันเป็นตำนานไปเลยอ่ะ คุณกงยูก็จะเป็นตำนานแล้วเนอะใช่ไหมอืม นั่นละนั่นละแทรกมานิดนึงก็คือวันเสาร์หน้าแล้วเนอะที่น้องหลิงน้องออมจะไปแฟนมีตหนานหนิงนะ ครั้งแรกที่ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่วันที่สองพฤศจิกายนนะ คราวนี้ทางฝั่งพี่สาวจีนเขาก็เริ่มกันแล้วนะคะ เขาเริ่มโปรเจกต์กันแล้ว นี่ support แรกออกมาแล้วนะ นะ เป็นจากบ้านของน้องหลิงบ้านเดี่ยวนะคะ บีบีจูนะ ก็เริ่มออกมาแล้วบอกว่า part แรกก็คือฉันจะ support บิลบอร์ดสามมิติ โดยไม่ต้องใช้ไม่ต้องใส่แว่นอะที่หนานหนิงเลยนะ คาดว่าเดี๋ยวรอดูนะ ตอนนี้ภาพเขายังไม่ออกมาเขามีแต่ plan งานออกมาว่าจะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้นะคะอ่ะมาดูรายละเอียดกันนิดนึงก็ตื่นเต้นนะ สาม ดี ของเขาจะเป็นยังไงอะแต่ไม่ต้องใส่แว่นแล้วก็เห็นเลยอะโอ้โหเคยเห็นไหมของคนจีนเคยเห็นนะ มันเหมือนมันแบบมันทะลุออกมาเลยอะอันนี้จะขนาดนั้นไหมไม่รู้ไม่รู้รอดูกัน สถานที่ที่เขาจะจัดนะบิลบอร์ด สาม ดี อันนี้ก็คือที่หนานหนิงละค่ะกรีนแลนด์เซ็นทรัลพลาซ่าถนนตงเก๋อมั้งขออภัยถ้าอ่านผิดนะ จะแสดงความถี่ในการแสดงก็คือ สิบห้า วิต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อวันนะ ก็ สิบห้า วิอะเล่นเลย สิบห้า วิเล่นที สิบห้า วิเล่นทีก็คือแบบต่อกันไปเลยอะค่ะ แป๊บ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 นะ ทีนี้มาดูรายละเอียดกันบ้างนะ ก็ทางกลุ่ม บี บี จู บอกว่าได้เลือกแสดงบนป้ายโฆษณาสามมิติแบบไร้แว่นตา ที่ใหญ่ที่สุดในกวางสี ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดประมาณ แปดร้อยแปด ตารางเมตร อันนี้ไม่แน่ใจเขาถือหลักเลขมงคลอีกป่ะนะ แปดศูนย์แปด ค่ะ ตารางเมตร ตั้งอยู่ในย่านธุรกิจหลักของเมืองเลย หน้าจอเนี้ยมีชื่อเสียงมากๆ ในชื่อที่ว่าอะไรรู้ว่า เป็นดวงตาแห่งหนานหนิง เป็น เป็นดวงตาแห่งหนานหนิง นั่นหมายถึงว่าแบบไปที่ไหนก็จะเห็นได้ชัดอะคือมองจากตรงไหนก็จะเห็นได้ชัด เพราะว่าจุดเด่นเลยนะคะ ป้ายโฆษณานี้ตั้งอยู่ตรงทางแยกด้านนอกสถานที่จัดงานแฟนมีตติ้ง และมองเห็นได้เลยจากโรงแรมแวนด้าด้านบน เราขอยินดีต้อนรับทุกท่านที่แวะมาถ่ายรูป รักษาความปลอดภัยและความเป็นระเบียบเรียบร้อย เราหวังว่าจะได้แบ่งปันรูปภาพของพวกคุณทางออนไลน์ด้วยนะ คือใครไปแล้วถ่ายมามาแบ่งมาแชร์กันได้นะคะ ถ้าจะสวยน่าดูเลยนะ เขาบอกว่า ขอให้งานแฟนมีตติ้งอันเนี้ยผ่านไปอย่างราบรื่นเลยนะที่เมืองหนานหนิง ขอให้พวกคุณเนี่ยมีฤดูใบไม้ร่วงที่สวยงาม และขอให้ก้าวไปสู่อนาคตที่ยิ่งใหญ่และไร้ขอบเขตอย่างมั่นใจก็คือ ขอให้น้องหลิงละค่ะ ผ่านไปอย่างราบรื่นแล้วก็ไปไกลๆ หมายถึงว่าก้าวไปแบบว่าก้าวไกลไม่หยุดยั้งอะไรประมาณนี้นะ เออ เขาเริ่มแล้วล่ะค่ะ โปรเจกต์วันออกมาแล้วนะ ที่หนานหนิงก็จะออกมาสไตล์นี้เลย ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะสามมิติยังไงนะ เออ เดี๋ยวมาคอยดูกันค่ะ เดี๋ยวมีความคืบหน้าอะไร เดี๋ยวเรามาว่ากันนะ ถัดมาถัดมาก็คือ โอ้โห ช่วงนี้น้องหลิงน้องออมถ่ายแบบเยอะมาก ชักจะมึนๆเหมือนกันนะ ล่าสุดออกมาเป็น เอ่อ เซตที่แบบหวานเจี๊ยบนะ นิตยสารหัวจีนสปอตไลท์ใช่ไหม อืม อันเนี้ยเขาบอกว่าภาพที่เราเห็นเห็นกันก็คือที่กินใจก็คือน้องสองคนนั่งหันหลัง อ่ะ ภาพเนี้ยค่ะ แล้วเปียมาถักทอเข้าด้วยกันอ่ะ ผมเปียเนี่ย แฟนชาวจีนถึงก็บอกว่าอะไรรู้ไหมคะ ภาพเนี้ยเขาบอกว่า เธอ สองคนเนี้ย เธอรู้ไหม ในประเทศจีนเองนะ ยังไม่เคยมีดาราคนไหน หรือว่าศิลปินคนไหนที่แบบมาถ่ายรูปในแนวเอาผมมาถักกันไขว้กันอย่างเงี้ย เธอรู้ไหมมันแปลว่าอะไร มันมีความหมายนะ น้องหลิงน้องออมแต่งงานกันเถอะ จบลงอย่างนี้เลยนะ เออ เขาบอกหวานเจี๊ยบหวานมาก ใครพอจะรู้ความหมายไหมคะ เกี่ยวกับเนี่ยผมที่มันถักร้อยมารวมกันเป็นเส้นเดียว มันมีความหมายอะไรในจีนหรือเปล่า อันนี้เอ เขาบอกมาอย่างนี้นะ มันมีความหมายลึกซึ้ง แล้วก็ดีเทลไปถึงขนาดดอกไม้ที่ติดอยู่บนหัวของน้องหลิงน้องออมด้วย ไม่ใช่สักแต่ติดนะ บางคนเขาก็ให้ว่าดอกไม้บนหัวพี่หลิงอ่ะคือดอกไฮเดรนเยียนะ ส่วนของน้องออมเดี๋ยวดูซิ มันเป็นชื่อเขาบอกว่าดอกลิลลี่นะ เออ อันนี้เอก็เขาเขาว่ากันเขาว่ากันนะ เขาบอกของพี่หลิงเป็นไฮเดรนเยีย อีกอันนึงเป็นลิลลี่แห่งหุบเขานะ หลายคนแบบซาบซึ้งโหความหมายที่อยู่บนเส้นผมนะ ดอกไม้ที่มาติดอย่างนี้ เธอจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไฮเดรนเยียนะ เขาเรียกว่าดอกไม้ดาวสีฟ้านะ เธอ มันเป็นดอกไฮเดรนเยียกับกล้วยไม้ มันหมายถึงอะไรอะใครรู้บ้าง เออ เขาบอกว่าน้องหลิงน้องออมชอบหรอหรือยังไงนะ หลายคนเลยบอกมันไม่ใช่ดอกไฮเดรนเยีย มันชื่อดอกไม้ดาวสีฟ้า ชื่อภาษาอังกฤษคือ Blue Star Flower นะ มันดอกไม้อันเนี้ยหมายถึงความไว้วางใจซึ่งกันและกัน มอบให้กับญาติและเพื่อนๆ แล้วก็มอบให้กับความรักได้ด้วย มีความหมายนัยยะว่าฉันเชื่อใจคุณนะคะ จะเป็นดอกไม้สีฟ้าขนาดเล็กน่ารัก เหมาะสำหรับเพาะปลูกในสวนสาธารณะเพื่อเอาไว้ชมวิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยแหละนี่แหละก็คือมันมีความหมายของดอกไม้นี้ก็คือความไว้วางใจซึ่งกันและกันและฉันเชื่อใจคุณ เออ มันมีความหมายนัยยะแอบแฝงนะ ไม่รู้นะ เดี๋ยวรอดูละกันว่า เดี๋ยวนิตยสารออกมาแล้วว่าเดี๋ยวมันจะมีบทสัมภาษณ์น้องออกมา เดี๋ยวเรามาคอยดูบทสัมภาษณ์น้องรักกันรักกันนะ อืม ทีนี้มาอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งนิตยสารหัวจีนเนอะสตอรี่เนอะที่ที่ออกมาแล้วใช่ไหมแล้วก็มีบทสัมภาษณ์ออกมาแล้วด้วย มันจะมีบางช่วงบางตอนที่น้องหลิงเนี่ยค่ะอ่ะอย่างชุดนี้ก็สุดเท่เลยนะ เนี่ยค่ะ หลายคนบอกว่าพี่หลิงใส่สูทอันนี้แล้วเท่อะลุคนี้เท่บอก อยากให้พี่หลิงดัดผมอ่อนๆอย่างเงี้ยเออสวยดีนะ อยากจะให้ดัดแบบดัดทรงเนี้ยถาวรไปเลย คือทุกครั้งออกงานก็จะทรงนี้เลย หลายคนบอกเธอมันทำไม่ได้หรอก เพราะน้องหลิงเขามีตั้งหลายงานอ่ะ จะมาแบบให้ดัดตลอดทุกงานมันก็ไม่ได้ใช่ป่ะ มันก็ต้องมีแบบยืดตรงบ้าง ดัดบ้าง ดัดคลายบ้าง ดัดหยิกมั่ง คือเป็นดาราอย่าไปดัดแบบถาวรอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ ดัดเป็นครั้งเป็นคราวไป วิเคราะห์กันขนาดนั้น เธอฉันชอบรองเท้าอ่ะ เฮ้ยใจตรงกันเลยอ่ะหรอ รองเท้าอะไรอ่ะ ใครรู้บอกพิกัดหน่อย เขาก็เอารูปนี้มาแปะเลยค่ะ เนี่ย บอกเธอฉันไม่แน่ใจนะ แต่มันใช่อันนี้ไหมอ่ะ ขออภัยถ้าอ่านผิด ยี่ห้อนี้อะไรอ่ะ Alder หรอ เอ่อ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ ติ๊กว่าห้าร้อยหยวน ห้าร้อยหยวนคูณห้าคร่าวๆไปนะ ประมาณ สองพันห้าร้อย บาท เขาบอกใส่แล้วมันแบบมันจะดูสูงขึ้นหน่อยมันหนาๆไงใช่ไหม เขาจะไปตามแต่ละคนบอกขอบคุณจะไปตามตามพี่หลิงเนี่ย เออจริงๆพี่หลิงน่าจะทำรองเท้าออกมาขายด้วยเนอะไหนๆก็ไหนๆละ แต่รองเท้านี่จะยากนิดนึงละ มันจะมีไซส์มีอะไรต้องละเอียดอะ แต่เนี่ย เออ ใครๆก็อยากจะตาม เนี่ย พี่หลิงใส่อะไรก็อยากจะตามอะ น้องออมก็ด้วยนะ เออ เนี่ย ทีนี้มาดูมาดูมาดู มีอะไรน่าสนใจเอ่ย ก็คือวัน อ่ะ ย้อนกลับไปงานวันธี่หยดละกันวันธี่หยด ที่มันจะมีช่วงที่น้องหลิงน้องออมทรายอ่ะทรายโปสการ์ดใช่ป่ะ แล้วก็คนจัดงานก็ถามเข้าไปด้วย ก็ชงเข้าไปว่า น้องหลิงดูหนังผีแล้วเป็นยังไงอะไรใช่ไหม ใครได้ดูบ้างนะ พี่หลิงก็บอก อืม ก็น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วพิธีกรก็เลยชงกลับไปว่า แล้วอย่างนี้คืนนี้จะนอนหลับได้ไหมเนี่ย ให้น้องออมไปนอนเป็นเพื่อนไหม นะ ใช่ไหม ก็ชงสักขนาดนี้ชงกันทื่อๆเลย น้องออมก็เลยบอกว่า ต้องมีชาชิว ถ้ามีชาชิวถึงจะไปบ้านพี่หลิง อ้าว แฟนจีนฟังสามนีแล้วก็แบบสงสารเต้าหู้อ่ะ เต้าหู้หายไปไหนอ่ะ คือหลายๆครั้งหลายๆคราจะพูดถึงน้องชาชิวเสมอ เต้าหู้จะเป็นหมาที่ถูกลืมเสมอ คือไม่ได้อยู่ในบริบทเลยหรออะไรอย่างเงี้ย พี่สาวจริงเขาก็ขำๆนะ แกมเอ็นดูเต้าหู้ แบบทำไมชาชิวได้เกิดทุกทีเลยแล้วเต้าหู้ล่ะ เออ ให้สงสารเต้าหู้เขาบอกชาชิวชาชิวมาเร็วๆนะจะได้อยู่กันครบหน้าพ่อแม่ลูกสักทีหนึ่งอะไรอย่างเนี้ยเขาบอกชาชิวมาไม่ได้หรอกถ้าชาชิวขึ้นมากรุงเทพพ่อแม่น้องหลิงก็ขึ้นมาไม่งั้นใครจะดูแลชาชิวล่ะ เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตอ่ะ ก็คอยดูละกันคอยดูละกันเมื่อไหร่ที่ชาชิวขึ้นมาแล้วก็อืมมีช็อตเด็ดให้ดูกันแน่ๆทีนี้เอไปเจอแฟนจีนนะเขามานี่เขาแปะภาษาจีนเอาไว้เอว่ามันก็ดีนะเพื่อให้เหล่าด้อมม่วงเนี่ย หรือว่า เอฟ ซี น้องหลิงน้องออมที่อยากจะแบบ เอออยากจะให้ทั้งคู่เนาะสมหวังกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม พี่สาวจีนเอาอันนี้มาแปะค่ะแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรอ่ะเอขออนุญาตแปลไปเลยแล้วกันนะบอกว่า คือพี่สาวจีนเขาก็เตือนสติกันเองนะมีคนหนึ่งก็มาเขียนอย่างนี้แล้วเอเห็นว่าดีนะ เออเขาบอกว่าถ้าสองคนรักกันจริงๆ ขอฉันจิ้นหน่อยจะเป็นไรไปก็สุดท้ายมันก็เป็นความจริงอะ แต่ถ้าสองคนรักกันปลอมๆ ขอฉันจิ้นสักนิดนึงจะเป็นอะไรไป ในเมื่อมันก็ไม่อาจจะเป็นเรื่องจริงได้อยู่แล้ว นะคะแล้วก็ประโยคสุดท้ายคือและถ้าสองคนนี้เขาแค่แสดงต่อกันน่ะ แล้วขอฉันจิ้นหน่อยจะเป็นอะไรไป เพราะสุดท้ายแล้วจุดประสงค์ของการแสดงนี้ ก็คือทำให้พวกเราอ่ะมีความสุขที่ได้จิ้น เออสรุปแล้วนะใจความประเด็นหลักๆก็คือ ขอให้เหล่า เอฟ ซี ได้จิ้นนิดจิ้นหน่อยไปเหอะจะเป็นอะไรไป นะถึงจะเป็นเรื่องจริงมันก็คือจริงอะนะถ้ามันจะจริงมันก็จริงถ้ามันจะเป็นรักหลอกๆมันก็คือหลอกอะ แต่สุดท้ายแล้วให้ดูที่จุดประสงค์ของการแสดงอันนี้อะนะถ้าจะแสดงเพื่อให้พวกเรามีความสุขที่ได้จิ้นก็ ขอจิ้นสักหน่อยเหอะสุดท้ายก็คือขอจิ้นหน่อยเหอะนะไม่ว่าจะจริงไม่จริงยังไงก็นั่นแหละสุดท้ายมันก็เป็นผลมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะไม่มีใครไปเปลี่ยนความจริงได้แต่ก็ถ้าจิ้นแล้วมีความสุขก็จิ้นไปเหอะเออพูดง่ายๆอ่ะวันนี้จบกันลงตรงนี้ละกันหมัดเด็ดจากพี่สาวจีนนะใครคิดเห็นยังไงก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ